ข้อมูลพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสระโบสถ์ หรือ กศน.อำเภอสระโบสถ์ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดลพบุรี สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวณัฐพัฒน์ ภูวิชยานุวัฒน์ ผู้อำนวยการ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน มีนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีการศึกษา 2562 จำนวน 430 คน กศน.อำเภอสระโบสถ์ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช 2557 โดยมีวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม มีจิตสาธารณะ สร้างอาชีพที่มั่นคง บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างยั่งยืน เอกลักษณ์สถานศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสาธารณะ การดำเนินการขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนสถานศึกษา และบูรณาการในแผนปฏิบัติงานประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายสถานศึกษา และมีกิจกรรมครอบคลุมทุกกลุ่มงาน ตามตัวชี้วัด ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 บุคลากร 1.1 ผู้บริหาร นางสาวณัฐพัฒน์ ภูวิชยานุวัฒน์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสระโบสถ์ มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตนเอง จากเอกสาร ตำรา สื่อออนไลน์ หลักการส่งงานต่างๆ และได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เช่น การเข้ารับการอบรมแกนนำขยายผลเกษตรธรรมชาติ จากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นผู้ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชา นักศึกษา และประชาชน โดยตระหนักและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างการมีวิถีชีวิตแบบพอเพียง การลงมือปฏิบัติและส่งเสริมให้บุคลากรปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณหน่วยงาน โดยเน้นปลูกผักที่บริโภคเป็นประจำ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ใช้วัสดุอุปกรณ์สำนักงานให้เกิดประโยชน์มากที่สุด มุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา การส่งเสริมให้ครูเป็นที่ปรึกษา คอยติดตามสนับสนุนนักศึกษา ผู้เรียน การศึกษาต่อเนื่อง ให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการให้เหมาะสมกับบริบทของตนเอง ส่งผลให้กลุ่มอาชีพมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีการวางแผนบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ส่งผลให้ได้รับรางวัลการนำเสนอ Best Practice ระดับดีเด่น โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการเขียนแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice จากสำนักงานกศน.จังหวัดลพบุรี 1.2 ครู ครูกศน.อำเภอสระโบสถ์จำนวน 9 คน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการใช้สื่อที่หลากหลาย เกี่ยวกับการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง บุคลากรสามารถถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับเพื่อนในสถานศึกษา เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกระดับชั้น และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูแกนนำสามารถนำบทเรียนความสำเร็จในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดทำสื่อขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษาจนเห็นผล ส่งผลให้กลุ่มอาชีพชุมชนร่วมใจหนึ่ง ที่มีคุณครูพงศกร กัญญาหลงเป็นครูแกนนำและเป็นที่ปรึกษากลุ่ม เป็นกลุ่มอาชีพที่มีความเข้มแข็ง สร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน 1.3 นักศึกษา กศน.อำเภอสระโบสถ์มีนักศึกษาแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ทำให้เกิดการเรียนรู้และการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล เห็นคุณค่า และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จนทำให้มีนักศึกษาที่มีคุณสมบัติอยู่อย่างพอเพียงจำนวนเพิ่มมากขึ้น และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา และนำมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง 1.4 คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา รับรู้และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของสถานศึกษา เห็นคุณค่าและศรัทธาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โดยให้คำปรึกษา คำแนะนำ และสนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาเป็นอย่างดี องค์ประกอบที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2.1 อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม กศน.อำเภอสระโบสถ์มีผู้รับผิดชอบการใช้ปรับปรุงดูแลรักษาอาคารและสถานที่ การจัดการสภาพแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้อย่างเหมาะสม โดยมีแผนงาน โครงการ งบประมาณ ในการปรับใช้อาคารและสถานที่ สภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูลในการขับเคลื่อนของสถานศึกษา และแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีครูและนักศึกษาที่มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม 2.2 แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง กศน.อำเภอสระโบสถ์มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ที่สอดคล้องกับภูมิสังคมของสถานศึกษา และบริบทของพื้นที่ โดยมีการจัดการอยู่อย่างพอเพียง มีสื่อประกอบการเรียนรู้ประจำฐานการเรียนรู้ ที่สามารถสื่อความได้ถูกต้อง มีวิทยากรประจำฐานที่สามารถอธิบายความได้อย่างถูกต้อง มีแผนการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีบุคลากรในสถานศึกษา สามารถเป็นวิทยากรอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐานเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้อง องค์ประกอบที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก 3.1 ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอสระโบสถ์มีเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีประสบการณ์ในการรับสถานศึกษาอื่นมาศึกษาดูงาน เช่น กศน.อำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานี มีการบริหารจัดการเพื่อการรองรับการขอศึกษาดูงานจากสถานศึกษาอื่น โดยไม่กระทบภารกิจหลักของสถานศึกษา และเป็นสถานศึกษาแกนนำของเครือข่ายขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3.2 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหน่วยงานภายนอก กศน.อำเภอสระโบสถ์มีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา เช่น โรงเรียนอนุบาลสระโบสถ์ ชมรมผู้สูงอายุตำบลมหาโพธิ์ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งท่าช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลนิยมชัย ที่สนับสนุนอาคารและสถานที่ในการจัดกิจกรรม โครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดอบรมด้านเกษตรธรรมชาติ ที่สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ให้บุคลากรมีส่วนร่วมในการสนับสนุนชุมชน และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น บุคลากรกศน.อำเภอสระโบสถ์ได้รับเกียรติในการเป็นวิทยากรในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ตามโครงการไทยนิยมยั่งยืน ในด้านการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตทั้ง 5 ตำบล และผู้อำนวยการกศน.อำเภอสระโบสถ์ได้เข้ารับการคัดสรรพัฒนาชุมชนดีเด่นตามโครงการ พัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ซึ่งทำให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่หน่วยงานภายนอก
ครับผมนายสมนึกปานทูปนะครับ ก็ขอบคุณทางกศนนะครับอำเภอสะโบดก็ท่านเป็นท่านหนึ่งที่ว่าผลักดันผมเข้าไปเรียนรู้ที่ประสบผลสำเร็จได้